วันนี้เรามาแกงปลาทูกันค่ะทุกคน หนิงซื้อปลาทูสดมานะคะ เดี๋ยวหนิงจะแกง แกงเหมือนแกงใต้เนาะ แกงเหลืองใส่ขมิ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็ทำขี้ปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาเหงือกเอาขี้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนตอนแกงนะคะ อันนี้จะเป็นแกงขมิ้นนะคะ แกงใต้เนาะ หนิงจะแกงกระตะแตงแกงใส่ขมิ้น ใส่กะทินะคะ แกงใต้เขาเขาเรียกว่าอ่าแกงเหลือง ถ้าหนิงจำไม่ผิดเนาะ แกงเหลืองแกงกะทิแต่เป็นแกงเหลืองนะคะ มันจะไม่คาวนะคะ ถ้าเราแกงใส่ขมิ้นเนาะ จะไม่คาว ถ้าคนชอบขมิ้นนะ ก็ก็แกงได้ หนิงหนิงหนิงชอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนหนิงแกงอีกทีหนึ่งนะคะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราไปทำชิ้นกันนะคะ เราก็จะทำชิ้นนะคะทุกคน ปลาอ่าปลาทูประเภทนี้เนาะ เขาจะมีเกล็ดแข็งๆตรงนี้นะคะ ตรงติดกับโคนหางเนาะ เราก็จะแล่ออกนะคะ ตัดปลายหางทิ้งเนาะ แล้วก็เนี่ยเราจะแล่ตรงแข็งๆมันออกนะคะ มันเวลาเรากินอ่ะ มันจะแข็งนะคะ จะกินไม่ได้เนาะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะติดคอนะคะ <laughs> เนี่ยเราก็จะเอาออกแบบนี้เนาะ แล่ออก เป็นอ่าแต่ปลาทูบางประประเภทก็ไม่มีนะคะ ก็จะไม่มีตรงนี้เนาะ อันนี้ อันนี้จะเป็นปลาทูที่แบบเขาใช้ทำปลาทูเค็มนะคะทุกคน แต่เราก็สามารถเอามาแกงได้เนาะ ก็ตัดคีบตัด อ่า คีบหลังมันออกนะคะ หนิงก็จะทำเป็นสามชิ้นเนาะ เนี่ยค่ะ สามชิ้น โอเค เดี๋ยวหนิงแล่ให้ดูอีกตัวนึงเนาะ อันนี้เป็นแกงใต้นะคะทุกคน นี่ค่ะ เราจะแล่ตรงนี้ออกนะคะ ก็แล่ไม่ยาก พริกแกงใต้ก็จะมีรสจัดนิดนึงนะคะทุกคน หนิงจะเพิ่มพริกไทยลงไปนะคะ เพิ่มพริกไทยลงไปตามให้ละเอียดแล้วเราก็เอาพริกแกง ลงเนาะ นี่พริกไทยนิดหน่อยนะคะ โอเค เพื่อเพื่อเพิ่มรสชาติให้มันจัดขึ้นนะคะทุกคน <laughs> เหมือนแกงไตปลาก็ต้องใส่พริกไทยนะคะ บางคนเขาก็ไม่ใส่เนาะ
เมื่อกี้ทำปลามีมีเฉียดมือนิดนึงนะคะทุกคนเลยเลยพันไว้ นิ้วใหญ่ขึ้นเลยทุกคน เวลาทำปลาก็ระวังกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนิงได้มีดอ่ายี่ห้อนี้มานะคะอ่านกอะไรนะ อ่าเนี่ยเหมือนเมืองไทยเราอะ เพนกวินเหรอนกเพนกวินเนาะถ้าหนิงเดาไม่ผิดนะคะ เนี่ยตาลูกนกคมมากทุกคนคมจริง หนิงชอบได้มาสองเล่มนะคะทุกคนหนิงจะ บ้านแฟนมีมีดเยอะมากเป็นสิบสิบเล่มนะคะแต่ไม่คมเลยสักเล่มนี่หนิงก็ได้อันใหญ่มาด้วยนะคะมาไว้สับกระดูกหมูเนาะ ใหญ่สะใจมากหนิงชอบมากๆเลยสับกระดูกหมูคม มีดยี่ห้อนี้จะคมมาก
โอเค นี่เราก็จะมาใส่ขี้มิ้นนะคะทุกคน แกงใต้จะต้องมีขี้มิ้นนะคะ ที่นี่เขามีขี้มิ้นขายด้วยนะทุกคน ร้าน ฝรั่งเนาะ ร้านอ่า คิงซูเปอร์นะคะ
ตำให้แหลกนะคะทุกคน โอเค เนี่ยได้ที่แล้วเราก็จะใส่พริกแกงนะคะ คือคนใต้ที่เขากินเผ็ดเนาะเขาเขาใส่ใส่ขมิ้นขมิ้นจะเป็นอ่าสมุนไพรอย่างดีนะคะทุกคนกินเผ็ดแล้วมันจะทำไม่ให้ท้องเราแบบกินเผ็ดขนาดไหนท้องเราก็จะไม่ ไม่อักเสบเนาะจะเป็นเหมือนยาอักเสบได้ชนิดหนึ่งนะคะได้ชนิดหนึ่งคือขมิ้นเนาะคนใต้เขากินเผ็ดเขาถึงลำไส้เขาถึงไม่เป็นอะไรนะคะ เราก็จะเติมพริกแกงลงไปนะคะอันนี้พริกแกงหนึ่งซื้อมาจากร้านเอเชียเนาะ ถ้าอยากรสชาติได้รสชาติเผ็ดๆแล้วก็เพิ่มพริกอีกก็ได้แต่ นี่หนิงก็คิดว่าโอเคแล้วนะเพิ่มเป็น พริกไทยลงไปนะคะ แล้วก็ปิ
นะคะทุกคนขาดไม่ได้คือกะปินะคะ กะปิอันนี้หนิงเอามาจากเมืองไทยเนาะหนิงกลับเมืองไทยหนิงได้กะปิมาไว้เป็นโหลเลยนะคะ กะปิ คือพริกพริกแกงใต้นะคะทุก ทุกแกงเลยนะคะจะขาดกะปิไม่ได้นะคะทุกคน
ไม่ว่าจะแกงส้มหรือแกงเผ็ดเนาะ เขาจะใส่กะปิ โอเค เดี๋ยวเราไปตั้งหม้อแกงกันเลยเนาะ
ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำกะทินะคะทุกคน หนิงจะใส่กะทิกระป๋องหนึ่ง เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้ให้เดือดแล้วค่อยเอาปลาใส่ นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีนึงนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้ปลาของเราก็สุกแล้วทุกคน แกงเหลืองปลาทูสดนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไป เพิ่มความหอม แค่นี้ค่ะทุกคน แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ปิดเตาได้เลย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน แกงเหลืองปลาทูสดของหนิงนะคะ แกงใต้นะคะทุกคน หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ ตอนนี้หิวมากทุกคน เดี๋ยวหนิงขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้หนิงขอตัวไปกินก่อนนะคะ หิวมาก บ๊ายบาย